แน่นไปหน่อย แน่นเลย ตัวมันอ้วนไปหน่อย
น่าสนุกนะ โอ้ที่นั่งข้างหน้าก็ว่างได้จะชวนเราไปด้วย
อ๋อคริสเตียนเหรอครับ ผมขึ้นไม่ไหวมั้ง ผมอ้วนไป แต่แกไปแอโรบาติกไม่ใช่เหรอ นั่งแล้วเวียนหัว
ใช่ พูดมันสนุกดีเออพี่
เหรอ
ชอบ
ลูปเลิฟ
เออ
เอ็ดด้วยโลด้วย
เฮ้ยได้
เหรอ มันยังไม่เคย แต่ลม
ไม่อยู่ที่ร่างกายเรา ถ้าลูบเร็วๆเนี่ย เลือดจะไม่ขึ้นสมอง